เนาะพี่น้องเพราะว่า เราก็ยังบ่ฮู้สิได้เฮ็ดเป็น พรน้อยๆไว้เฮ็ดเป็นกำไว้ก่อนพี่น้อง เราเฮ็ดปิดพรไว้ในนี่มัน จะแห้งไวพี่น้อง ยามฝนมันตก นี่แหละ ลูกเจ้าให้เจ้านาพี่น้องเอ้ยหลังสุภาหน้าสุดินฮอดยามเก็บเกี่ยวเราก็ต้องเฮ็ด คันบ่ เปิดภาพมากันเนาะพี่น้องอยู่ทงไฮ่ทงนามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เข้าไป อัปเดตทางบ้านสาวแตวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวไล พาลุยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวไล อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเฮาแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไลก็ได้มา ทำหน้าที่ ของเจ้าของก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว นาปี โอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่ไปรับเบิ่งรับชมก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางบ่าวไลพาลุยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับเบิ่งไปชมกันเลย ภาพมาก็ข้าวสุกเดืองเต็มไฮ่เต็มนาพี่น้องเลย นี่ก็เป็นทุ่งนาของ บ่าวไลเองเนาะแม่นเบิดนี่พี่น้องเลย โอ้ขึ้นฮอดพู โอ้ ชุดพู โอ้สุกเบิดแล้วพี่น้องเลย บ่าวไลก็สิได้ลงมือเกี่ยวก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันสิก่อยเบิด มาเนาะพี่น้องเดี๋ยว บ่าวไลมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวผู้เดียวคือเก่า เพราะว่าทางเมียเพิ่นยังหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเอางัวเอาควายออกอยู่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวถาเมีย อ่ะ บ่ฮู้ว่าฝนมันยังสิตกหรือบ่เนาะพี่น้องเพราะว่า เราก็ยังบ่ฮู้สิได้เฮ็ดเป็น พรน้อยๆไว้เฮ็ดเป็นกำไว้ก่อนพี่น้อง เฮาเฮ็ดปิดพรไว้ในนี่มัน จังแห้งไวพี่น้อง ยันฝนมันตก นี่แหละ ลูกเจ้าให้ชาวนาพี่น้องเอ้ยหลังสุภาหน้าสุดินฮอดยามเก็บเกี่ยวเฮาก็ต้องเฮ็ด คันบ่ เฮาบ่เอาเฮาบ่เกี่ยวบ่ทันฤดูมันก็ มันก็สิก่อย ข้าวห่วงข้าวขาดอิหยังก็ เฮาก็สิบ่ได้ข้าวตามที่เฮานั่น เฮาเฮ็ดก็เมื่อยซื่อๆคันเราเอาบ่ทันพี่น้อง ยังบ่รู้ว่าจักมื้อสิแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่ากำลังเริ่มลงมือมื้อนี้พี่น้อง ในนาก็น้ำยังบ่แห้งถอดเกือบกัน ยังเป็นขี้ตมอยู่พี่น้อง บ่งามข้าวปีนี้ พี่น้องเอ้ย ปีกายนี่งาม สิบ่ได้ยินเสียงเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน บ่มีไมค์พี่น้อง บ่าวไลตั้งกล้องไว้อยู่เทิง ตม นอนเลย โอเคนะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เกี่ยวได้ไป ในหลายเติบแล้วพี่น้อง ทางมาได้ก็จะได้ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำกันเพราะว่ามีทั้ง บ้านเพิ่นมาซอยน้ำแน่ จ้างเพิ่นนำ เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปหาเตรียมกับข้าวกับน้ำไว้เพิ่นกินกันพี่น้อง เพิ่นท่านได้กินข้าวเช้า เดี๋ยว มาได้จะได้ขึ้นไปหาแนวอยู่ในกินมา ไว้ให้เพิ่นกินก่อนพี่น้อง โอเคเนาะ กำลังมาก็มีผู้ กินข้าวได้บ่กินข้าวมาได้บ่ ฮะ นี่แหละคนกะ
สองคน
สองสามคนนี่นะบ่มีเจ้าคือบ่ชวนมาแน่สะ
ชวนไป
เอาชวนหมู่ในบ้านแล้ว
มันมี
บ่มีบ่ อยากได้จักสิบคนนี่แหล้วเข่ามันก้อยไปละ
มันบอกไม่
บ่มีดิ
เอาให้ใช้คน
กินข้าวมาได้บ่
เนาะ
ฮะ เอาขึ้นกินข้าวก่อนไป ฮะ จิเกี่ยวก่อน เอาขึ้นหากินข้าวเช้าก่อน มาเด้อมาเด้อ ขึ้นมากินข้าวก่อน โอ้พี่น้องเอ้ยสุกเหลืองเต็มหน้าเลยบ่ฮู้ว่าสิเอาทันหรือบ่ ลงมาเบิ่งแล้วมื้อเช้านี่มันบ่ กะว่าเอาเกี่ยวสองคนผัวเมียล่ะมันสิบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ทางว่าไลก็เลยตัดสินใจว่า จ้างคนเอาซะมันบ่ไหวมันชุกเหลืองเต็มหน้าเด้อย่านเอาบ่ทันมันสิก้อยพี่น้อง ก็เลย ปรึกษากับเมียว่าจ้างคนเอาซะว่ะ ทางเมียก็ว่าจ้างก็จ้างก็เลย โทรให้ทางพ่อเฒ่าเพิ่นหา คน ให้ ได้แต่ สามคนพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นไป มันมีหลายหม่องจ้างผู้ฟังทั้งนั้นเพิ่นก็จ้าง ทางว่าไรก็ได้ เพราะว่าเพิ่นบอกไว้แต่เมื่อวานนี่ทางเพิ่นแหละว่าไร คิดว่ามันยังบ่ บ่ได้เลาะเบิ่งหน้าคิดว่ามันยังบ่ชุกคักว่าสิคอยเกี่ยวไว้พี่น้อง มาสุดท้ายพัด ลงไปเบิ่งเข่าวันก้อยจนเบิด ก็เลย จ้างคนเอาพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักคนหาเห็นมาแต่สามคนพี่น้อง ทางว่าไร่ก็ได้ขึ้นมาหากับข้าวกับน้ำเตรียมไว้ให้เพิ่น ก่อน เพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นท่านได้กินข้าวเช้าพี่น้อง มาหา ออกไปหาชื่อกับข้าวไว้ให้เพิ่นกินกัน หานังเทื่อก็สิลงเอาปลานี่แหละ ชูเพิ่นกินส่วนตอนเช้า พี่น้อง สุกเบิดเบิ่งคือเขียวได้พี่น้องเอ้ยบัดไปเบิ่งแล้วมันชุกไปแล้วนี่เขียวไวซื่อๆเลยแบบว่ามีแต่ว่ามันบ่ชุกบ่ชุก อาจไปเบิ่งแล้วชุกจนก้อยพี่น้อง บรรยากาศรอบๆนา ในไร่นาของมาไล่เนาะพี่น้อง นี่ หนองปลา เถียงนาก็อยู่รอบๆกันพี่น้อง นี่จะเป็นเถียงนาของมาไล่เองพี่น้อง นี่ก็สวนมัน อยู่ อะไรนอนอยู่ให้อยู่หน้าได้ได้พี่น้องเลยไม่ได้เข้าบ้าน ให้ข้างพ่อเฒ่าไม่เฒ่าเพิ่นอยู่ มาได้ก็อยู่ให้อยู่หน้า ตลอดเลย ไม่ได้คอยเข้าบ้าน นี่แหละอาชีพของว่าไรพี่น้อง คือเฮ็ดทาน พี่น้องแต่ อาชีพ คันเฮ็ดทานนะเพื่อนน้องเต่าแล้วอะไรกะ ไปแบกปูนไปหาลงปูนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดมีโอกาสบ่ได้สิ ไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งที่ว่า บ่าวไล่เฮ็ดหม่องที่บ่าวไล่ไป เฮ็ดงานมันเป็นจังไดไปลงอยู่ไส อยู่แถวใดบ่าวไล่ไปทุกที่เลย สวรรค์ผู้ชายดอกชายแดนยัง ยังไปเบิดพี่น้องเลยเชเปาะเชโปนไปทุกที่ ที่ว่า ปูนมันมาแหละ เฮาก็ต้องไปเพราะว่า ทางโชเฟอร์เพิ่นก็โทรมาหาเฮาแล้วเฮาก็ต้อง ไปให้เพิ่นพี่น้อง นี่แหละคือสวนมันของบาไลพี่น้อง เฮ็ด สองคนผัวเมียได้พี่น้อง ต้นไม้สูงๆใหญ่ๆนี่ก็เป็น ที่ดิน ของทั้ง พ่อเฒ่าแม่เฒ่า เนาะ ที่ว่าเพิ่นได้ให้ บ่าวไลกับเมียนี่ เฮ็ดอยู่ทำมาหากินพี่น้องเลย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวไลสิได้ขอโตลา พี่ลาน้องก่อนสิได้ไปหา กับข้าวกับน้ำไว้ให้ทั้งทีมงานเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยบ่าวไลพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามทั้งช่องบ่าวไลสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วสบายดี